เอ๊ะ แม่ใหญ่นี่เห็นยังนะ เห็นยังฮะ แม่ใหญ่นี่เห็นยังนี่ เสียหยามันบ่ มันต้องงามผังแล้วแม่ใหญ่เนาะ
ลงมาทางใน
หึ โอ้มันต้องงามเนาะปีนี้เนาะ คือล่มแท้แหละสิเป็นหัวอยู่บ่นี่
บ่ได้ว่า
โอ้ ตายตาย ข่อยว่ามันสิบ่เป็นหัวได้ก็เป็นจังซี่แม่ใหญ่เอ้ย
โอ้
เจ้าบ่ทางหญ้าบ่แม่ใหญ่ ขวัดเบิ่งดูหัวมีหัวอยู่บ่นี่ นี่นี่มาขวัดให้ดูนี่ แม่ใหญ่มาขวัดเบิ่งดูนี่แม่ใหญ่ ขวัดเบิ่งก่อนนี่ดินแต่เหิมนี่ดินแต่เหิมยังนี่ ขวัดเบิ่งขวัดเบิ่ง ข่อยสิเบิ่งหัวมันเจ้านี่
เจ้าคือทรงเมื่อยเลย
ขวัดเบิ่งแม่ใหญ่ขวัดเบิ่ง
โอ้ มีอยู่บ่
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งข่อยสิขวัดให้แม่ใหญ่โอ้ยเจ้านี่ก็เนาะ บ่ซ้ำฝ่ามือข่อยซ้ำนี่ มีผ้ามีเสียมก็ได้ โอ้มันเจ้าหัวใหญ่เนาะแม่ใหญ่เนาะ
เฮ้ย ว้าว
โอ้
ไอ้เจ้าเจ้าจะขูดมันคืออะไรไหม
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน พันหยังแม่ใหญ่นี่คือหัวดีแท้ดิ เอาพันมันพันมันไว้ให้ข่อยเด้อ เบิ่งเบิ่งข่อยสิเบิ่งหัวมันเจ้านี่เงาหนึ่งมันสิได้จากหัวมันสิได้ เอาเข้าหงจากโรงงานนะมูอยู่บ่มันเจ้านี่ เบิ่งสำได้เลยมันจากเดือนมันเจ้านี่ สัมภาษณ์ได้ไหมไง
มันหากันได้หาเดือนเด้อ
มันหาเดือนบ่นี่ ฝนตกดีโพดปีนี้เนาะหัวบ่อยาก นับไปได้ ฝนฝนผดฝนโพเขาได้ตกก็ได้ นับบ่รู้มีไงฮอดบ่สิบหัว
โอ้
มือข่อยแห้งแข็งมีไงเอ้ยขนาดมือยังแข็งนะอื่นจักสิซ้ำใดนี่
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยแม่ใหญ่เจ้าก็กวาดออกดีๆนะกว่า
หก เจ็ดแปด
ข่อยสิเบิ่งนี่นะ
เก้าสิบโอ้โหสิบเอ็ดนี่
จักหัวแม่ใหญ่
สิบเอ็ดหัวได้สวยเลย เนี่ย
อือจะบ่น้ำมาล้างเนาะ
อยู่
เบิ่งเบิ่ง มีอยู่น้ำน้ำข่อยมันน่าอยากอุ่น มันจะสิบ่ตายบ่ล่ะ น้ำมันน้ำอุ่นนั่นแหละ เบาเด้กำลังปวดอยู่เด้นี่ บัดติโท มันจะบ่แม่ใหญ่นี่ โอ้ ก็หัวดกอยู่เด้ล่ะพัดหยังอันนี้ฮะ
สิบเอ็ดหัวสวย
พัดผสมบ่ โอ้ เงาเดียวบ่นี่ พาดนับดูนี่อ่าเริ่ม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 จากหัวใหญ่นี่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้ยส่งกระแตกพอดส่ง เจ็ดแล้วแปด แปดแล้วก็เก้าหัวนี่สิบสิบเอ็ดหัวพอดีไม่ไง โอ้คักคักคักมันเจ้า สิบเอ็ดหัวคักแน่ ผมไม่คือเก่าเนาะไม่ไงเนาะ ข่อยก็ได้ มาหาขวัดมันเจ้าเล่น อ่ะโอเค ไปได้ไหมไง อุกใจยังเจ้า
อุกใจน้ำหยา
อุกใจน้ำหยา มันก็คือว่าไรหัวอยู่เจ้าสิอุกใจหยาง หยาเดี๋ยวหยามันกายย่ำเก็บกายย่ำถางแล้วนี่มันเจ้าใหญ่ถ่วมมาแล้วนี่ ยิ้มได้ไหมยิ้มได้ไหม ยิ้มก่อน เออสั่นละบ่โอ้ไม่ใหญ่นี่ก็ได้ มันหัวดกจังแหวกยิ้มอยู่ อ่ะโอเคซะ